สวัสดียามเช้าครับ บ้านสวนสุวิภานะครับ พบกับบ่าวภูไทสาวญ้อนะครับ ก็วันนี้ก็ มา ตอนเช้าก็จะรดทุเรียนนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ ให้ปุ๋ย ทางดินนะครับ ไปกับน้ำนะครับ ก็คือจะใช้ถัง 200 ลิตรที่ผม โพสต์นะครับ ก็จะปล่อยมากับ ออกที่หัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ สำหรับรดทุเรียนนะครับ ก็พามาชมครับ ซึ่ง ตอนนี้อายุ 5 เดือน นะครับ ก็สภาพก็เจอฝนหนักนะครับ ตามที่ ผมได้แจ้ง เพื่อนสมาชิกไปนะครับ ฝนหนัก หนักมากนะครับ สองครั้งของปีนี้มีประมาณ 10 วันถึง 14 วัน นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ ใบไม่ร่วงทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นใบแก่ก็จะร่วงนะครับ ก็พามาชม รดน้ำยามเช้านะครับ นี่ต้นใหญ่ ใหญ่นะครับ เช้านี้ผมขึ้นน้ำรดน้ำอยู่ประมาณ 15 นาที เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมรดหนักแล้ว กับ ใส่ไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อราดีมากับน้ำเลยเมื่อวาน นะครับ พามาชม อัปเดตวันนี้นะครับ ก็ คาดว่าฝนน่าจะทิ้งห่างแล้วครับ ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ก็เดือนจะหมดกันยาแล้วนะครับ จะเข้าตุลา นะครับ ก็ฝนก็น่าจะ ทิ้งแล้วนะครับ ระยะห่าง คงจะดูแลในเรื่องของทุเรียนง่ายขึ้น นี้จันทบุรีซีนะครับ ที่ผมได้ปลูก ก็ออกทรงพุ่มแล้วนะครับ มาชมยาวๆ รดน้ำ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ แตกใบใหม่ครับตัวนี้ เจอฝนแล้วก็ใบร่วง นะครับ สังเกตผมปลูกนะครับ ผมจะมีกล้วย ปลูก ห่างนิดนึงนะครับ เพื่ออะไรนะครับทำร่มนะครับ เป็นร่มลำไรนะครับแล้วผมจะไม่ ใช้ผ้ายางหรือสแลมในการมุง นะครับ ในต้นคู่หมอนทอง นะครับ ต้นเล็ก นะครับ ตัวนี้ต้นละ150 บาทนะครับ5 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับ มาดูครับในต้น5 เดือน ก็ถือว่า ใหญ่นะครับ สังเกต โคนตรงนี้5 เดือน โคนตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นโคนเล็กนะครับ โคนประมาณนี้เหมือนตัวนี้เป็น ทุเรียนบ้านนะครับที่ผมปลูก ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว นะครับ ควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับเท่ากับทุเรียนบ้านนะครับ5 เดือนก็ถือว่าโคนใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ถือว่า รากเดือนนะครับต้นไปนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ ต้นประมาณ150 บาทนะครับต้นนี้นะครับ ส่วนต้นใหญ่ ประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็นต้นคู่ สังเกตว่าข้างล่างเนี่ยใบร่วงนะครับ เจอฝน นะครับผมก็จะปลูก ทุเรียนบ้านข้างๆไว้เสริมราก ไว้เสริมรากนะครับเสริมราก ก็บางต้นก็สมบูรณ์นะครับบางต้นก็ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องปกติครับ จะให้สมบูรณ์ทุกต้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับด้วย ความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับว่า บางทีต้นสมบูรณ์รากก็เดินดีนะครับ อย่างนี้ผมคิดว่าโคนใหญ่นะครับต้นใหญ่ขึ้น ก็จะมีกล้วยด้านข้างนะครับปลูก เป็นพี่เลี้ยงไปด้วยนะครับ ก็ถือว่า 90% ที่ผมปลูกก็ได้100% ก็อยู่ประมาณ90นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็จะเป็น ทุเรียนเสริมรากผมปลูกไว้นะครับ ประมาณ เมษา ถ้าต้นใหญ่ผมก็จะเสริมเข้าต้นไปเลย เป็นต้นเสริมรากคู่นะครับอันนี้ก็ ต้น150นะครับ ต้นรุ่นนี้ที่ผมซื้อมาถือว่าโชคดีนะครับ โชคดียังไงก็คือมัน ไม่มีปัญหานะครับไม่ตายนะครับ ต้นรุ่นนี้นะครับถือว่าโชคดีล็อต นะครับพันธุ์ก็เอามาจาก ศูนย์วิจัยจันทบุรีนะครับผมมีทีมงาน นะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ครับ นะครับท่านใดที่ จะปลูกทุเรียนก็สามารถสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมก็ยังไม่ใช่เป็นขั้นอาจารย์ที่ปลูกแล้วก็ขายพันธุ์ขายทุเรียนนะครับผมก็ทดลองเหมือนกันนะครับก็ฝาก ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ